สวัสดีครับผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมานะครับอธิบายนะครับเรื่องของการใช้ น้ำตาลน้ำตาลทางด่วนนะครับเมื่อคลิปก่อนก่อนหน้านี้นะครับผมได้ อธิบายเรื่องของการใช้ เอ็ม ร้อย นะครับซึ่งก็เป็น น้ำตาลทางด่วนอีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถนำมาใช้ กับพืชผักทุกชนิดนะครับ นะครับแล้วก็สามารถใช้กับพริกได้นะครับผมนะครับ เอาเวลานะครับที่ควรนำมาใช้นะครับก็คือนะครับช่วงที่ พริกติดเม็ดเริ่ม เริ่มแก่นะครับเริ่มแก่นะครับ เราต้องการให้พริกสุกเร็วนะครับเราก็ใช้น้ำตาลทางด่วนได้นะครับนะครับ แล้วก็ เมื่อพริกนะครับมีใบเยอะเกินไปนะครับมีใบเยอะใบอ่อนเกินไปนะครับในกรณีที่เราใช้ ปุ๋ยไนโตรเจนเกินนะครับมันจะมีใบ เยอะมากครับใบอ่อนเราต้องการให้มันแก่เร็วนะครับ เพื่อที่จะมันจะได้สะสมอาหารแล้วก็เคลื่อนย้าย อาหารเคลื่อนย้ายแป้งน้ำตาลนะครับไปส่งเสริมในการออกดอกติดผลแล้วก็ทำให้เม็ด ของพริกของพืชผลนะครับต่างๆนะครับมันเต่งตึง มันใหญ่มันมีน้ำหนักมีเนื้อแน่นนะครับผมนะครับแล้วก็ต้องการที่จะ ให้นะครับเวลาเก็บผลผลิตนะครับต้องการให้ เม็ด หรือว่าเมล็ดหรือ หรือพืชผลทางการเกษตรนะครับมันทนทานอยู่ได้ในตลาดนะครับผมนะครับ ทนทานต่อการขนส่งนะครับเราต้องใช้พวกน้ำตาลทางด่วนนะครับ นะครับ แล้วก็ประโยชน์อีกมากมายนะครับในการใช้น้ำตาลทางด่วนอย่างเช่นกรณีที่ ศัตรูพืชนะครับเข้าทำลายแล้วก็เราก็พ่นยาพ่นสารกำจัดไปแล้วนะครับเราต้องการที่จะให้ พืชของเรานะครับมันฟื้นตัวเร็วนะครับมันก็เหมือนกับคนนะครับที่ หลังจากออกจากโรงพยาบาลนะครับรักษาโรคหายแล้วนะครับร่างกายทรุดโทรมนะครับ เราต้องการที่จะให้ร่างกายของเรานะครับมีพลังงานนะครับ ฟื้นตัวเร็วมีเรี่ยวมีแรงนะครับเราก็ต้องกินพวก อาหารที่มันย่อยง่ายนะครับ นะครับ ก็เหมือนกับพืชก็เหมือนกันนะครับต้องการที่ ได้สารอาหารอย่างรวดเร็วนะครับนะครับปกติพืชมันก็ สังเคราะห์น้ำตาลได้เองนะครับเพราะว่ามันก็ ใช้พวกแร่ธาตุสารอาหารและก็แสงแดดนะครับในการสังเคราะห์แสงในการ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนคาร์บอนนะครับเปลี่ยนก๊าซคาร์บอน ก๊าซไฮโดรเจนให้เป็นให้กลายเป็นคาร์โบไฮเดรต นะครับก็ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับใน ในคลิปก่อนๆนะครับเรื่องของการใช้ เอ็ม ร้อย นะครับ มันก็มีนะครับ หลายตัวนะครับน้ำตาลนะครับ นะครับ ที่มีขายที่เขาผลิตมาใช้ทางการเกษตรโดยเฉพาะก็มีนะครับ นะครับ ราคาก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับนะครับ และที่เราสามารถทำขึ้นมาเองก็ได้นะครับนะครับหรือใครไม่อยากทำก็ไปซื้อ เอ็ม ร้อย มาเติม ลงในถังฉีดพ่นนะครับอัตราส่วนก็แล้วแต่นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่งช้อนแกงนะครับถึงหนึ่งขวดต่อ ต่อน้ำ ยี่สิบลิตรเลยนะครับนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการให้มากให้น้อยนะครับนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ที่สามารถใช้ได้นะครับก็คือ นะครับน้ำแดงเลยนะครับนะครับน้ำแดงนะครับหรือว่า Hell's Blue Boy นะครับไปดูว่าผมจะนะครับแนะนำวิธีการผสม มาใช้กับพืชยังไงนะครับ เหตุที่ผมนะครับ เหตุที่ผมนะครับอยากจะแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับถ้าใครอยากจะประหยัดนะครับ หรืออยากให้ได้ประสิทธิภาพสูง นะครับก็ควรจะใช้น้ำแดงเลยนะครับ ครับใช้ใช้น้ำแดงเลยนะครับ ส่วนวิธีการผสม ใช้นะครับมาดูกันเลยครับการผสมนะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมนะครับ ก็ นี่ครับเฮลซ์บลูบอยนะครับนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับภาชนะนะครับภาชนะอะไรก็ได้นะครับแก้วก็ได้นะครับแล้วก็ สุราขาวสี่สิบดีกรีนะครับนะครับแล้วก็ ขวดขวดอะไรก็ได้นะครับขวดผมใช้ขวด เอ็ม ร้อย นะครับ ครับ ขั้นแรกนะครับก็ เอาเราจะใช้กับ น้ำยี่สิบลิตรนะครับ นะครับเราจะใช้กับน้ำยี่สิบลิตรนะครับก็คือถังยี่สิบลิตรที่เราจะเอาไปฉีดพ่นนี่แหละครับ นะครับ เนี่ยนะครับเราเติมน้ำไว้ยี่สิบลิตรอย่างเงี้ยนะครับครับ เราก็มาผสมก่อนเลยนะครับนะครับ ขออภัยนะครับมันขากล้องของผมมันมันมัน มันไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ใช้น้ำแดงนะครับเราก็จะตวงเอาน้ำแดงนะครับนะครับ อันนี้ผมจะกล่าวเลยนะครับ ผมจะกะเอาสองช้อนนะครับสองช้อนแกง นะครับ ผมจะกะเอาสองช้อนแกงนี่เลยครับ นะครับประมาณนี้เลยนะครับสองช้อนแกงสามช้อนแกงก็ได้นะครับ หรือหนึ่งช้อนแกงก็ได้แล้วแต่ใครชอบนะครับ อันนี้มันมันมี คาร์โบไฮเดรตนะครับ สูงมากนะครับ นะครับคาร์โบไฮเดรตสูงมากนะครับ คาร์โบไฮเดรตนะครับยี่สิบเจ็ดกรัมเลยนะครับยี่สิบเจ็ดกรัมเลยนะครับ หรือไม่หรือว่าน้ำตาล อ่านี่เองนะครับน้ำตาลดีๆนี่เองนะครับนะครับ น้ำตาลตัวนี้นะครับ โมเลกุลของมันจะจะใหญ่กว่า เอ็ม ร้อย นะครับเพราะว่า เอ็ม ร้อย มันทำมาจาก พวกน้ำตาลกลูโคสนะครับน้ำตาลกลูโคส นะครับมันจะมี โมเลกุลที่เล็กเล็กกว่าเวลา นำไปฉีดพ่นมันจะ มันจะ ดูดซึมได้ดีกว่านะครับนะครับ ส่วนตัวนี้จะจะช้ากว่านะครับผมก็เลย ใช้จะใช้เหล้าขาวนะครับ นะครับจะใช้แอลกอฮอล์นะครับเป็นตัวทำละลายนะครับเพื่อให้น้ำตาล มีโมเลกุลที่เล็กลง นะครับจะได้ถูกดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้ง่ายนะครับ อันนี้สุราขาวนี่ก็ นะครับ เปิดออกมาแล้วก็นะครับ ก็ เทลงไปได้เลยนะครับเทลงไปได้เลย นะครับก็ กะเอาเลยก็ได้นะครับกะเอาเลย นะครับกะเอาเลยนะครับ ส่วนผสมก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณหนึ่งร้อยซีซีนะครับทั้งหมด นะครับหนึ่งร้อยซีซีนะครับ แต่ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี นะครับนะครับไม่ต้องยุ่งยากนะครับไม่ต้องตวงให้ยุ่งยากนะครับ อันนี้กะเอาเลยไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับนะครับ จากนั้นก็นะครับ นำมาเท ใส่เนี่ยนะครับ นะครับอันนี้ก็ เขย่าเขย่านะครับเขย่าเขย่าแล้วก็นำมาเทใส่ ขวด เอ็ม ร้อย นะครับ เทใส่ขวด เอ็ม ร้อย นะครับ เทลงไปจนหมดเลยครับ นะครับไหลทิ้งละอู้เสียดายจัง นะครับอู้ <laughs> อ่านะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนิดเดียวเอง นะครับอ่าแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่านะครับ อ่าเขย่าเขย่านะครับแช่เอาไว้นะครับแช่เอาไว้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง นะครับอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงสามารถที่จะนำไปผสมกับน้ำ นะครับ กับน้ำที่เราเตรียมมานะครับในถัง ฉีดพ่นยี่สิบลิตรนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับแช่ไว้ทั้งคืนเลยนะครับ นะครับเพื่อให้น้ำตาลมันแตกตัว นะครับเพื่อให้น้ำตาลมันแตกตัว นะครับมันจะได้มีโมเลกุลที่เล็กลงนะครับ เขาเรียกอะไรภาษา เคมีภาษาอะไรผมคงก็จำไม่ได้นะครับ นะครับพูดง่ายๆก็คือให้มีโมเลกุลเล็กลง นะครับ นะครับ มันจะได้ ดูถูกดูดซึมนะครับเข้าสู่ ใบพืชนะครับได้โดยง่ายนะครับเข้าทางปากใบโดยง่ายนะครับ จะได้ มีน้ำหนัก นะครับ แล้วก็ผลใหญ่นะครับผลใหญ่ผลยาว นะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับแล้วก็ทนทานต่อการขนส่ง แล้วก็อยู่ในตลาดได้นานนะครับ นะครับอีกอย่างก็ทำให้ พริกออกดอกเร็วนะครับออกดอกเร็วนะครับ ขั้วผลเหนียวนะครับเมล็ด เต็มนะครับเมล็ดเต็มนะครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับนะครับ นะครับ ผมจะแช่เอาไว้แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะครับผมถึงจะ มาฉีดพ่นนะครับการฉีดพ่นก็ ควรจะฉีดพ่นในช่วงเช้านะครับนะครับ แต่ช่วงเย็นก็ฉีดได้เหมือนกันนะครับฉีดได้ฉีดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็จะ ประสิทธิภาพก็จะสู้ช่วงเช้าไม่ได้นะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การปลูกพริกไปด้วยกันนะครับผมนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ